สบายดีทานผสมเนาะยนินดีต้อนรับเข้าสู่ซองคมว่ลาวสินเก่าสินเคยเมื่อนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกคนไปสม้มไปบึงวัดุทธาตเนาะซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังสุดในแขวงอุดมไซซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวแขวงอุดมไซสักระปูซาเนาะซึ่งจะมีความสวยงามและยิ่งใหญ่อลังการแนวดพวกเขาจะมาสม้มมาบึงนํากันในเมื่อนี้เนาะมาที่ตามมากันเลยอ่ะตอนนี้พวกเขามาอยู่ในบริเวณทัด ภูธาตในแขวงอุดมไซเนาะซึ่งตอนนี้พวกเขาอยู่ทางด้านลังของพระธาตุองค์ใหญ่พระทางพระเนาะพระธาตุพระนี่มีชื่อว่าพระตุ้มพรอนพระตุ้มพรอนซึ่งยิ่งใหญ่อลังการเนาะและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวแขวงอุดมศัยเสื้อถือมาแต่บุหันอาการเนาะมาติดตามกันมาเนาะซึ่งบริเวณ นี่เนาะจะเป็นดาบริเวณเดินทำอิฐที่พวกเขามาทำอิฐจะได้เห็นเนาะนำมานำมาและทางด้านนี้ซึ่งเป็นทางด้านลังของพระทุมพ่อนจะมีอีกวัดหนึ่งซึ่งทั้งในจะมีซึ่งด้านในจะมีพระเจ้าอยู่ในเนาะซึ่งพวกเขาจะบูได้ถ้าทานผสมอยากได้หูอยากเห็นก็เข้ามาเนาะ มาไหว้สักลาบ,บุษาอยู่ไหนนี่ซึ่งตอนนี้พวกเขาอยู่ในบริเวณเดินนี้ซึ่งเป็นยามมีบุญมีงานต่างๆซาแครกระดมใจจะแห่กันขึ้นมาที่นี่เนาะเพื่อ,อกลาบไหว้สักลาบ,บุษาสิส่งซักซิิที่เขาเจ้าเสื้อทื่อมาเนาะ,ะตามมาเลยซึ่งบริเวณนี้เนาะท่านผู้ชมจะเป็นทางเข้า เนาะบริเวณทางเข้าจะเป็นแบบหุ้มผาแบบนี้เนาะซึ่งเป็นประตูเขาวัดนั่นเองประตูเขาวัดจะมีหุ้โค้งแบบนี้เนาะซึ่งมีศิลปะปรับประดาบสวยงามโดดเด่นเนะาะซึ่งจะมีซองข้างทางด้านนี้และทางด้านนั้นซึ่งทางด้านนั้นจะเป็นเขาจะเห็นวิวแควงนอุดมใสัเลยเนาะเดี๋ยวจากนี้จะพาทานกทุสมไปเบิ้งน้ากันติดตามกันมาเลยท่านผู้ชม นี่พวกเขากำลังขึ้นชั้นใดเนาะวัดลาหามอยู่ในลาวเนาะท่านผู้ชมอาจะขอบอกท่านผู้ชมในหนึ่งว่าเป็นอย่างยุไซเนาะก็จะเห็นเป็นรูปพญานาคเนาะทุกจอกทุกแก่ของวัดลาหามอยู่อยู่ในลาวนะจะมีรูปพญานาคอยู่เลยเนาะเป็นความเชื่อของประชาชนลาว ที่ว่านาคเนาะเป็นพระญาพระญานาคเนาะพระญาเจ้าพระเจ้าแห่งน้ำนะซึ่งมีความศักดิ์สิิทธ์เนาะแล้วก็มีความอ่าซักซิิทธ์แล้วก็ถ้าว่าเขานับถือนะจะเฮ็ดให้บ้านเมืองจเจริญฮ่งเงืองนั่นเองแล้วก็มีความสงบสุขนั่นเองเนาะอ่าทั้งขง้างเลยเนาะเขาในเวลาที่มีบุญมีงานต่างๆเนาะอ่าออทุกคนสามารถดุดใสจะขึ้นมา กับไว้สักกุระสักกระบูชาอ่าซึ่งในอ่าทั้งพื้นตีนของพระทุมพรนี่เนาะจะมีครบ7วันเนาะแต่ละคนที่จะเกิดวันจันทร์พอดวันอ่าวันอาทิตย์นะจะเป็นครบพอดอ่าเป็นวงมนเลยเนาะถ้าทานได้เกิดวันอย่างในสมมุติข้าพเจ้าเกิดวันอังคารเนาะอ่าจะไปกราบไหว้อุกเทียนเนาะอยู่เอ่อ บริเวณในวันอาคารนั่นเองแต่ละวันเนาะถ้าทานเกือบมือได้ก็มาได้เนาะแา่ผู้ชมตามมานี่ซึ่งเป็นธาตุที่องค์ใหญ่ที่สุดในแขวงอุดมใส่เนาะนับว่าใหญ่ที่สุดในภาคเหนือก็ว่าได้เนาะท่านผู้ชมนัมาเลยนั่มานั่มามาพวกเขามาเบิ้งทางด้านหน้าเลยเนาะ เป็นพระที่มีความซักซิ์เนาะและยิ่งในอลังการงานสร้างซึ่งเป็นศิลปะโดดเด่นของคนลาวและก็ศิลปะของสาวแขวงอุดมไสของเผ่าเนาะ,ะซึ่งเป็นแขวงที่มีความสวยงามโดดเดน่นเนาะไ่ว่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรมหรือว่าวิธีชีวิตของชนเผ่าลาวเนาะยู่ทางภาคเหนือนั่นเองซึ่งเป็นแควงที่เตาโฮม เป็นแขวงจุดใจกลางทางด้านภาคเหนือเนาะและพวกเขาหันมาทางนี้เราทาผสมนี่แหละคือภูาธาตุเนาะซึ่งเป็นาธาตุแ,แท้เนาะธาตุอันนี้จะทึกสร้างก่อนเนาะซึ่งเป็นาธาตุภูธาตุนั่นเองเป็นาธาตุคือว่าประชสชนสร้างขึ้นมาเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของภูทิเศเสลาเพื่อประเทศชาติในสมัยก่อนเนาะสร้างขึ้นมาเพื่อให้พวกเขาได้เห็นคือทุกมือนี่เนาะนี่ซึ่งจะมีขันได้ขึ้นเนาจะมีพญานาค มีหัวไล่ไล่หัวในัหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจึงมีเก้าหัวด้วยกันเนาะทางจะมีจะซ่องข้างทางฝากคันใดเนาะพวกเขาเอ่อจะได้ขึ้นไปแลาะและให้ทานผู้ชมได้เห็นความยิ่งใหญ่ของมันอ้ามาทางนี้ก่อนซึ่งทางนี้เนาะจะเป็นบอนที่วางมีขาอเอินวัาคลองตีเนาะ คองตีแล้วก็พร้อมด้วยบอนที่เฮาจกสลากเนาะสมมุติว่าเออเฮาจะไปจกสลากใหม่เนาะเอาเอาใม่นะซ้ําๆๆเอาแล้วหมาเลขได้ตกมาแม่นเฮาจะจับหมาเลขนั้นแล้วก็เลือกหนังสือตามนั้นเนาะว่าเฮาจับใบนึงขึ้นมาซึ่งเป็นเลขที่เฮาเฮ็ดกัน,กนมาอามา่านเบิ่งว่าเฮาดวงเฮา ่าในช่วงนี้นะมันจะดีหรือบ่ดีส่ําใดเนาะถ้าว่าดีคือเอ่อเฮาก็ดีใจแล้วก็เนาะอันนี้เป็นความเสื้อถือของอ่าคนลาวเฮานํามาเลยเนาะ1 2 3 4 5 6, 6, 6, 6, 6 7 8 9 นี่แหละท่านสมผู้ทา้าในแขวงกระดมไจเนาะยิ่งใหญ่อลังการเนาะนี่คือค่ายคือทาอ่านนี่ค่ายคือพระธาตุลวงทัดหลวงเวียงจันทร์นั่นเองเนาะตั้งแต่ว่าอันนี้จะมีเป็นเสาแหลมยุซีทั้งทางนั่นจะมีซองละเสาซ,ซ,ซื่อเนอะอาะจะบ่มีเสาเรียนทั้งทาง,ทางคือธาตุลวงเวียงจันทร์หน่อยแล้วก็ การประดับประดาสมมติว่าคือดอกบัวเนาะดอกบัวประดับนี่นะเป็นใบด,ดอกขนาะดตามพื้นแล้วก็ตามยุคึกลางใช่เนาะเออจะเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของคนในสมัยก่อนเนาะนี่แหละเ,เป็นความเชื่อถือนเนาะถ้าทานข้อแนะนําทุกคนวันนี้นี่เนาะทานอยู่ไซหรือเดินทางแต่ไกลทางใดมาเท,ที่ยวออดมไซก็ให้ขึ้นมาเนาะขึ้นมา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แฮงนึงเนาะอ่ในแควอุดมไสและคนอุดมไสเองเนาะถ้าทานยังบ่ได้เข้ามาเห็นเนาะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในแวตัวเองเนาะก็ให้ขึ้นมาสักครั้งนึงในชีวิตเนาะได้เห็นกับตาตัวเองวันนี้เฮาจะพาท่านผมได้เห็นถึงความสวยงามและยิ่งใหญ่อลังการของมันนํามาเลยอ่าซึ่งมื้อนี้พวกเาได้บ่ได้ือยังมาเนาะแต่พวกเฮาก็สิ อันนี้จะมีท่านใดขึ้นเนาะถ้าทานได้ที่ขึ้นมากัไวไยสักรลบุษา,าจะต้องขึ้นมาแล้วก็ปดเกือปุ้ดเกือขึ้นไปแล้วก็ปักทูบเทียนไว้ั่านแล้วก็อธิษฐานไว้อยากไปอย่างเนาะอ,ออธิษฐานแต่ชิ่งดีดีมาพวกเขาจะเดินออมเลยเนาะฮู้เรื่องกลางคืนกับมีความสวยงามเนาะเ่าก็มีการประดับประดาไฟแสงสีนัมาเลยพวกเขาจะไปทุกด้านเลย สมนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกนอย่างเนาะในบริเวณนี้เนาะซึ่งจะมีพระเจ้าองค์นึงเนาะอยู่กองต้นโพเนาะนี่ต้นโพซึ่งเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เนาะคือคือว่าแต่พระเจ้านี่เนาะกําเนิดแต่มาจากประเทศเอ่ออินเดียเนาะนแต่ว่าเอ่อพระเจ้ามาเอ่อเอิ้นว่ามาปฏิบัติธรรมอยู่ในกองต้นโพเอ่อปัจจุบันนี้เนาะ จะส่วนลายมาเอาอต้นโพนี่มาตั้งตามวัดวาอาหามแบบนี้เนาะเพื่อเป็นส,สิ้งศักดิสนำมาเลยท่านผู้ชม <c oughs> ลายซื่อนี่เนาะจะเป็นสมมุติว่ามีท่านใดมาสนับสนุนช่วยเหลือในการก่อสร้างวัดนี้เนาะผูทถาจารยจะได้เก็บกรรมลายซื่อจดลายซื่อไวน้นี่เป็นที่ห้อยเนาะจะบูลือบุตรกลุ่นน,น,นำมาเลยนำมาเลย ทำมาเลยเบิ่งทุกด้านเลยท่านผู้ชมอยากให้มานึ่งครั้งในชีวิตเนาะมาลายแห่งดีถ้าข้าพเจ้าทุกครั้งที่ผ่านมาจะได้มาตลอดเลยเนาะทุกครั้งที่ผ่านแครงกระดมใส่จะขึ้นมาตลอดเลยเพราะว่ามันได้เก็บความรู้สึกเอาไว้เนาะมันสวยงามและยิ่งใหญ่เขารู้สึกอ่าเฮาว่าจะสมมุติว่า วอาสมาร์ทวอลเป็นคำวอลได้นะมันเป็นคำรู้ซึกเนาะอยากให้ท่านผู้ชมได้มาสัมผัสเองกับตาเนาะของมันยี่ไงจริงไงแท่เนาะมัน เป็นทางดานซึ่งเป็นทางดานถ้าทั้งปีน่าจะเป็นดานหน้าเนาะรุ่นนี้จะมีเป็นพระประตูวาเป็นสัตรุนะเขาพักเป็นบริเวณที่สัตรุเนรเนี่ยเขาพักเนาะเป็นจั่วคนเดาเลยไม่พักตามบริเวณนี้จะมีเขาพักเขาตามทางรุ่นนี้เนาะตั้เส้นทางเส้นนี้ไปทางนี้ก็มีห้องพักไปทางนี้ก็มีห้องพักนากรุไปเป็นบนพักเขาเลยก็เจ้าเนาะ เขาเจาอยู่ในบริเวณนี้เพื่อปฏิบัติธรับนั่นเองน้ำมาเลยพวกเขาจะพาทรัผู้สมไปเบิงวิวแผงลมใสเนาะน้ำมาเลย นี่คือเทศบาลแคงอุดมไซน์น,นะท่านผู้ชมเออซึ่งเมื่อนี้จะพาท่านผู้ชมได้เห็นกับตาตัวเองของแคงอุดมไซนเนาะซึ่งเป็นบริเวณเอ่อเขาเห็นจุดหนึ่งซนะื่งคอเนาะเพราะว่ามันมีต้นไม้บ้างเนาะเอาขึ้นมาในกันมาในเออซึ่งเป็นซึ่งพวกเขาเห็นอยู่นี่เนาะซึ่งเป็นบริเวณเอ่อเจ้ากางเมืองเนาะเอ่อแต่ว่า มีเขือนลังใหญ่ลังสูงแล้วเขาก็เลยบริเวณเป็นเส้นทางรถเนาะเส้นทางจะขึ้นไปทางเทิง,งพุน่นเนาะไปทางเทิงพุ่นลาวเส้นลายแล้วไปหาตึกสูงๆนั่นขึ้นไปทางพุน่นเนาะแต่ตัวเมืองแท้ๆจะอยู่ทางเริ่มตั้งแตน่นี้ไปทางพุนน่นเนาะไปทางตาเปออ็นอกเนาะแต่ว่าพวกเขาตอนนี้อยู่ทางตาเป็นล้วเนาะเหมือหน้าารั่นมาเลยมุมนี้เป็นเส้นหนเนาะนะมา น้ำมันนี่เลยแคว้นุดมไส่ควันใจของสาวลาวเนาะอันนี้เป็นแฟว้นหนึ่งที่อยู่ภาคเหนือของประเทศลาวซึงมีวัฒนธรรมที่เก่าแก่เนาะซึงมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งที่ขับไปเยาอย่างไปบ่อหอดเลยหรือว่าไปหอดแล้วเนาะคือว่าอยากแนะนําให้ทุกคนที่ได้เบิง้งคลิปนี้เนาะก็ให้ด่ตามและนำข้าพเเ้ามาเพื่อไปท่องเที่ยวในแคว้นุดมไส้น,นั่นเอง เนาะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะเนาะนับแต่มุนีไปติดตามกันไปเต่มเนะาะและเพาจะพาท่านผู้ชมได้เที่ยวยุไซอีกอไปหาสิ่งที่มหัศจรรย์ยุไซแด้นะเนาะต้องติดตามกันไปเนาะสำหรับคลิปนี้เชิญลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในโอก,กาสหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล้าคำว่าสบายดี